ขึ้นมายอดเขาแล้ว โอ้ เหนื่อยสุดๆ หินก้อนใหญ่ <laughs> สวยมากเลย มองไปได้เห็นทะเลอย่างที่บอกนะ โอ้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พระอาทิตย์มันเริ่มตกดิน โอ้นี่สูงมากเลยนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อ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 ย จะสังเกตว่า มีแต่ลูกสนเต็มไปหมดเลย ใครสนใจก็สั่งซื้อไปทำงานประดิษฐ์ประดับสปาอะไรได้นะเนี่ย เพราะว่าที่สวนมีขายอยู่ มีคนต่างประเทศเขาสั่งเยอะ เขาไปประดับตกแต่งสปาทำโคมไฟอะไรได้ได้หมดเลย สวยหมดเลยอ่ะ อืม มีแต่ลูกสนทั้งนั้นเลย ร่วงเยอะมาก นู่น monkey Hello monkey <laughs> monkey เหนื่อย ฮ่า ฮ่า thirsty water ฮ่า โอ้หิน ใหญ่จริงๆ
Take rest five minutes.
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ประวัติของภูเขาเกาหลีเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยเข้ามานะ ลำบาก
Sit down, Lisa.
นู่นมองเห็นตึก อ่ะ ต่อ เข้ามาลำบาก ถ้าเข้ามาในภูเขาเนี่ย เพราะว่า มันมีแต่ป่า มันไม่ได้เป็นทางที่ให้เดินง่ายๆแบบสมัยนี้ แล้วก็มีพวกเสือ เสือเยอะ แต่เขาก็ฆ่าไปหมดแล้ว ยุคนี้ไม่มีแล้วเสือ แม้แต่งูยังไม่มีเลยอ่ะ นี่ลูกสน ประวัตินี่คนเกาหลีเขาเล่าให้ฟัง คนพื้นที่ ลูกสนนี่บางคนเขาที่ที่สั่งไปใน ลูกค้าบางคนเขาก็ไปพ่นสี สีขาว ส่วนใหญ่จะเป็นทำสีขาว หรือบางคนเขาก็ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแบบเนี้ย โอ้ เพราะว่าภูเขานี่ก็มีแต่ต้นสน บางต้นนะอายุ อื้อหือ อาจจะเป็นร้อยปีแล้วมั้ง ต้นใหญ่ๆก็มี อากาศเย็นนะ แต่ว่าเหงื่อ เหงื่อท่วมเลยอะ ร้อน เดินขึ้นมาไกล ขึ้นขึ้นลงลง ทางขึ้นขึ้นลงลง แต่เขาก็ทำไว้ support ดี อ้อ และที่สำคัญ safe มาก เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย สามารถขึ้นมาเดินคนเดียวได้ ไปละ My Monkey Man บ๊ายบาย <laughs> เขาไม่ชอบเดินป่า คนเกิดมาสบาย ไม่ชอบเดินป่า ไม่ชอบความลำบาก ชอบอยู่แต่ในบ้านนอนเล่นเกม โอ้ย สวยจริงๆ ใบไม้มันร่วงทับถมจนเต็มหมดแล้วอะใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้ว บ๊ายบาย see you soon พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
Water.
Water อ่ะ นิดนึง นิดนึง เออ มีที่ให้นั่งพักด้วยเห็นไหม โอ้ย ทางมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ นั่น น้ำในนี้เขากินได้นะ ดื่มได้ <laughs> นี่ไง ถ้าเรามีที่ใส่น้ำอะไรเงี้ย เราก็มาลองกินได้ <laughs> เขามี ไว้ให้เลย
But don't drink, Risa.
นี่เขามีไว้ให้เลย
Don't drink.
อืม
No. Come.
อืม
That's it.
ดีจริง แต่ก็ไม่กินหรอก เขาบอกว่า ไม่อยากให้กิน เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องเชื้อโรค เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ช่วงนี้ไวรัสมันระบาดมาก นี่มีทางบอก โอ้ย อากาศเย็นสบาย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย 안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요. <laughs>